คุยกันเรื่อง ความทุกข์ในชีวิต หลวงพ่อก็แนะนำให้เขานะเจริญสติปฏิบัติธรรม นะเขาก็ พูดทำนองว่าผมไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมหรอกนะ หลวงพ่อก็เลยถามเขาว่า แล้วทำไมมีเวลาโกรธนะ ทำไมมีเวลาทุกข์ นะ ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมแต่ทำไมมีเวลาเศร้ามีเวลาโกรธมีเวลาหงุดหงิดมีเวลาหัวเสีย นะ มีเวลาเครียด มีเวลาวิตกกังวล วันวันหนึ่งนะ นะเรา เสียเวลาไปกับความโกรธไปกับความเศร้าไปกับความหงุดหงิดความเครียดเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยนานเท่าไหร่เนี่ยเคยคำนวณบ้างหรือเปล่า
นวนิยาย เราให้จินตนาการต่อคนอ่าน
ค่ะ
ในขณะที่เราเขียนนี่นะคะ
อืม
ต้นฉบับทั้งหมดเป็นสิทธิของเรา
ค่ะ
แต่เมื่อออกสู่ท้องตลาดวางขายเมื่อไหร่ เราต้องนึกว่าวันนี้เป็นสิทธิของแต่ละคนจะชอบหรือไม่ชอบ
ค่ะ
บางคนบอกไม่เรียกความเลยเราต้องรับเออใช่เขาไม่ชอบ มันเรื่องของคนอ่านไม่ใช่เรื่องของเรา
ค่ะ
และเราต้องเคารพคนเขียนบท
อืม
ชีวิตคือการต่อสู้ สู้กับคนอื่นชนะไม่เก่ง สู้กับตัวเองให้ชนะซะก่อน
อืม
ถ้าชนะตัวเองจึงไปสู้ต่อคนอื่นได้
พอจิตที่มันคิดที่จะจัดสิ่งข้างนอกถูกใจเราเนี่ย มันหายไปเนี่ยโอ้ใจเราสบายเลย การจัดโลกให้ถูกใจเนี่ยมันลำบากและมันยากมาก จัดสิ่งภายนอกภายนอกให้ถูกใจเรา สู้เราจัดใจเราให้เข้าใจโลกเข้าใจตามความเป็นจริง หน้าหนาวก็ต้องหนาวหน้าร้อนก็ต้องร้อนอยู่กับคนนี้เขาเป็นคนที่พูดมาก เอาความดีใส่ตัวเอาความชั่วใส่คนอื่นโอ้ธรรมดาเป็นธรรมชาติของเขา อย่าไปโกรธเขาเราไปโกรธเขาเราก็เป็นทุกข์เองเป็นเรื่องธรรมดาเขาเป็นอย่างนั้นเองธรรมชาติของเขา จะให้เขารักเราทั้งหมดทั้งโลกเนี่ยมันง่ายหรือยาก แต่เรารักคนทั้งโลกนี่โอ้โหง่ายมากเลย เพราะใครรักคนนั้นก็ได้ความรัก
หลักพระพุทธศาสนาของเรานั้น สอนให้เราทำอะไรทุกอย่าง เพื่อทำลาย ความเห็นแก่ตัวให้หมดไป เช่นเราให้ทาน ก็เพื่อทำลายความเห็นแก่ตัว รักษาศีลก็เพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวพระพุทธเจ้าสอนให้เราให้เพื่อไม่เอาอะไรตอบแทน ไอ้สิ่งที่เรามีแล้วก็คือตัณหานั่นเองความอยากประเภทต่างๆที่มีอยู่ในตัวเราแล้ว เรามีกันคนละมากมายแล้ว แล้วทำไมไปเอามาใส่เพิ่มเข้าไปอีกอ่ะเหมือนกับขยะเต็มบ้านเราแล้ว พอเราเห็นรถขยะวิ่งมาบอกหยุดก่อนหยุดก่อน เอามาทิ้งในบ้านฉันหน่อยฉันมีอยู่บ้างแล้วแต่มันน้อยเกินไป <laughs> ได้สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เพราะว่ากิเลสความโลภความโกรธความหลงตัณหาอะไรต่ออะไรนั้นมีกันอยู่เยอะแยะแล้ว แล้วทำไมเราจะไปเอาเพิ่มเข้ามาอีก
พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เข้ามาสำรวจตัวเอง แต่ทุกวันนี้ปันว่าที่มันยุ่งเนี่ย เรามองทุกอย่างออกนอกตัวหมด ไอ้นู่นไม่ดีไอ้นั่นไม่ดีไอ้ที่นู่นไม่ดีนู่นไม่ดีโอ้โหเรามีเรามีนักวิพากษ์เรามีนักวิจารณ์เรามีนักตัดสินเต็มโซเชียลไปหมดเลย แต่เราไม่ค่อยพบเลยว่าเรามีนักตัดสินนักวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองจริงแล้วสุดท้ายแล้วปันว่ามนุษย์ เราสู้กับอะไรเราสู้กับตัวเองทั้งนั้นแหละค่ะแล้วก็หาตัวเองให้เจอแค่นั้นเองเราปล่อยให้จิตเราโลดแล่นมาเป็นกับเป็นกันน่ะจะมาทำวันเดียวไม่ได้ action มันก็เท่า reaction น่ะเราเราปล่อยตัวเองให้แบบหลงระเริงกับกิเลสมาสี่สิบกว่าปีวันนี้จะไปทำวันเดียวเอาให้มันจบไม่ได้เวลาที่มันว่ายทวนกระแสเราว่ายไกลมาแค่ไหนมันก็ทวนกลับไปเท่านั้นนะคะ
ชีวิตของการเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันช่างสั้นนักนะ ถ้าแต่ละคนสามารถระลึกชาติตัวเองได้นะ จะกลัว ในการเกิดในวัฏสงสารมาก จะไม่กล้าทำความชั่วเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเกิดขึ้นมาแล้วเราใช้ชีวิตประมาทไปวันๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะ ที่เราไม่ได้มีโอกาสเข้าถึงสิ่งที่เป็นแก่นเป็นสาระให้แก่ตัวเองนะ ได้มีโอกาสที่จะปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการทั้งปวงนะ โดยเฉพาะการที่เราได้มาเกิดในยุคที่พบพระพุทธศาสนาเนี่ย ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยากในโลกนะ เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาเนี่ย ก็จะไม่ใช้ชีวิตอย่างประมาทนะ เล็งเห็นสิ่งที่เป็นแก่นเป็นสาระอันประเสริฐนะ ขวนขวายนะทำแต่สิ่งที่ประเสริฐต่างๆนะ ไม่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปนะ ในแต่ละวันแต่ละคืนนะ วันเวลาล่วงเลยไปนะ บัดนี้ท่านทั้งหลายกำลังทำอะไรกันอยู่
พระพุทธเจ้าบอกว่าแม้ในอุบัติเหตุเนี่ยค่ะก็เป็นผลจากกรรมของแต่ละบุคคลด้วย แต่กรรมของเขาเนี่ยมันมาในรูปลักษณ์ที่เราเข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุแต่ไม่มีอะไรที่เป็นอุบัติเหตุหรือไม่ไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นมาโดยหาสาเหตุไม่ได้ของทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีเหตุ และถ้าเกิดเราค้นลงไปจนจะทั้งเจอเหตุแล้วเนี่ยเราก็จะแก้ปัญหาทุกปัญหาได้ถ้าเราระลึกอย่างนี้ค่ะว่าอะไรที่เกิดขึ้นมาดีที่สุดสำหรับเราเพราะมันเป็นมรดกเราเองฝีมือเราเองทั้งนั้นเลยมันเกิดขึ้นมาดีเราจะได้ใช้ให้หมดไปถ้ามันมาเกิดตอนที่เราทุลักทุเลกำลังจะตายไม่ตายแหละเราอาจจะไม่มีแรงแก้ก็ได้นะคะถ้าเราคิดอย่างนี้เนี่ยค่ะเราก็จะได้ไม่ไม่ไปเดือดร้อนถ้าเราเจออุปสรรคเออดีเราจะได้แก้ซะให้เสร็จไปมันจะได้หมดหมดไปชีวิตเราจะได้เบาสบายขึ้น
แต่ถ้าใครได้รับการศึกษา หัวใจพุทธศาสนามา ก็รู้สึกอ้าวไอ้ที่น้ำมันเกี่ยว แล้วพอมาเกี่ยวเลือดไหลมันก็ต้องรู้สึกเจ็บ ไอ้เจ็บนั่นก็เช่นนั่นเอง ที่ว่าเจ็บเจ็บเนี่ยมันเป็นแต่เพียงความรู้สึกเท่านั้นแหละนี่ ตามกฎของธรรมดาเท่านั้นแหละ แต่ถ้ามันโง่มันก็จะปล่อยความคิดความรู้สึกเลยไปถึงว่ากูเจ็บแล้วว่ากูจะตาย นี่คือเกิดอุปาทาน ยึดตัวกูยึดของกูมันก็เจ็บมาก ถ้าไปคิดถึงว่ากูจะต้องตายเพราะมันเป็นพิษเพราะมันเป็นอะไรต่อไปจะตายนี่มันก็เจ็บมาก เพราะอุปาทานว่ากู เพราะว่าความตายของกูมันก็เจ็บมาก นี่คือคนที่ไม่มองเห็นว่ามันเช่นนั่นเอง ให้ความเป็นเช่นนั้นเองเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเหมือนกับพระเจ้า เราฝืนเราแก้ไขไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็แก้ไขกฎเหล่านี้ไม่ได้
ถ้าคุณหายใจเป็นแล้วคุณไม่ตายทั้งเป็น หายใจเข้าอย่างมีความสุขที่ได้หายใจ ลมหายใจเป็นกายลมมันก็ปรุงแต่งกายเนื้อให้อ่อนโยน ความเครียดมันก็ไม่ปรากฏ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราเรียกว่าอานาปานสติ คือมีสติประคับประคองกายใจของเรา เราไม่เชื่อว่าความสุขมันได้จากการสร้างอย่างสม่ำเสมอที่มันไม่ต้องใช้สตางค์ แต่มันต้องใช้สติ มีสติกับการหายใจเข้าที่รู้ตัวทั่วพร้อมว่ากายอยู่นี่ใจอยู่นี่ ลมหายใจเข้าที่อ่อนโยน มันทำให้ร่างกายผ่อนคลาย แล้วใจก็รู้ชัดพร้อมที่จะมีความบริสุทธิ์ตั้งมั่นควรกับการคิด ถ้าคุณเคารพชีวิต คุณหายใจอย่างมีสติ ลมหายใจคือเพื่อน ลมหายใจคือชีวิต และลมหายใจเป็นอาวุธ เป็นอาวุธที่จะทำให้เรากลับมาดูแลตัวเองได้คุณแม่ขอยืนยัน
ไม่ต้องไม่ต้องวิตกไปอนาคตที่ยังไม่มา ไม่ต้องมาประสาทกินกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว นะครับ เนี่ยลมหายใจก็เป็นยา มันช่วยดับความคิดงี่เง่าความคิดฟุ้งซ่านความคิดประสาทของพวกเราออกได้ นั้นลมหายใจมีผล หายใจลึกๆเริ่มที่ใจเราก่อนเลย ลมหายใจ ลมหายใจ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆแล้วก็ดีดความคิดออก ในช่วงโควิดแบบนี้ ถามว่าฐานคิดของเราฟุ้งซ่านไหม แล้วข่าวสารอะไรก็ตาม เรารับเข้ามาอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็ไม่ได้กลั่นกรองกุศลอกุศล นะครับอันนี้อันตรายเนาะทุกข์ก็เพราะความคิดมันเข้าไปป่วนใจ พอใจไม่ดีกายก็พังหมดเลย นะ ภูมิต้านทานในตัวก็หมดไปหายใจลึกๆหายใจลึกๆเพื่อดีดความคิดอกุศลออก ดีดความคิดบ้าๆบอๆออก เราทุกข์ก็เพราะความคิด เราสุขก็เพราะความคิด นะ แต่ถ้าเราเข้าใจความคิดเราก็หลุดพ้นได้เหมือนกันแน่